นี้นะครับผู้ตรวจประเมินจากกรมการข้าวนะครับ ก็มาตรวจประเมินเพื่อติดตามประจำปีให้กับกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านหนองบัวนะครับ ที่ได้ยื่นขอการรับรองตามมาตรฐานบกส 4406 นะครับการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ตอนนี้เราได้ตรวจระบบควบคุมภายในเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาสุ่มตรวจแปลงของเกษตรกรที่คาดว่าจะมีความเสี่ยงนะครับ ก็เลยมาสุ่มตรวจตรงนี้ก็จะมีการลงไปตรวจแปลงเพื่อนับจำนวนต้นข้าวครับว่ามีข้าวแดงกับข้าวปนเกินกว่ามาตรฐานหรือเปล่าครับ
ที่ผ่านมาที่นี่มีข้าวปนมีข้าวแดงอะไรมากน้อยแค่ไหน
ไม่มีครับ เพราะที่นี่มีการจัดทำแปลงโดยการใช้วิธีการปักดำแล้วก็วิธีการหยอดนะครับ แล้วก็มีการตรวจตัดพันปน 3-4 ระยะนะครับ ก็จะ มีผู้ตรวจติดตามคุณภาพภายในของกลุ่มเนี่ยจะลงมาสุ่มตรวจแปลงของสมาชิกเป็นประจำนะครับ อย่างน้อย 3 ครั้งครับ ก็มั่นใจได้ว่าตรงนี้ เป็นพื้นนาข้าวหอมมะลิตั้งแต่ดั้งเดิมครับ ก็จะไม่มีข้าวปน ตรงนี้ก็ทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ส่งให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดเป็นเวลายาวนานแล้วครับ
ระบบการผลิตข้าวเนี่ยเป็นระบบการผลิตที่ประกอบด้วยหลายปัจจัยครับ ตั้งแต่ เมล็ดพันธุ์ที่ได้นำเสนอเมื่อกี้นะครับ ระบบของการผลิตเม็ดพันธุ์เนี่ยจริงๆเนี่ยมีตั้งแต่เมล็ดพันธุ์คัดเมล็ดพันธุ์หลักเมล็ดพันธุ์ขยายเมล็ดพันธุ์จำหน่าย ซึ่งหลายขั้นตอนมากนะครับที่กรมการข้าวได้ดูแลอยู่ นอกจากนั้นหลังจากที่ได้เมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ยก็เข้าสู่ระบบการผลิต ซึ่งระบบการผลิตก็มีตั้งแต่ระบบการผลิตข้าวเพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานภายใต้ระบบ GAP เกษตรดีที่เหมาะสม แล้วก็ภายใต้ระบบเกษตรอินทรีย์ ภายใต้ GI ซึ่งเป็นการผลิต ข้าวเฉพาะถิ่นเฉพาะพื้นที่ อันนี้ซึ่งเป็นข้อดีของการยกระดับมาตรฐานของข้าวที่มีตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คืออย่างน้อยเนี่ยการเพิ่มมูลค่าเหล่านี้เนี่ย 5% ขึ้นไป
รายได้ก็จะได้รับส่วนต่างที่แตกต่างจากการทำนาโดยทั่วไป เพราะว่ากลุ่มทำข้าวที่ผ่านมาตรฐานส่งสกต.แล้วนะครับสกต.ก็จะเพิ่มมูลค่าให้ ถ้าเป็นข้าวสดก็จะเพิ่มให้ตันละ200ถ้าเป็นข้าวแห้งที่ตากแห้งแล้วก็ตันละ500 บาทนะครับ ซึ่งเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นจาก ราคาโดยตลาดโดยทั่วไปครับผม
ขอขอบคุณกรมการข้าวที่มาช่วยชาวนากลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์นี่แหละ ให้ผลิตเมล็ดพันธุ์ เราก็ไม่ต้องไปอาศัยพึ่งพาตลาด เพราะว่าตลาดเนี่ยเขากำหนดราคาให้เรา ถ้าเราส่งกับกรมการข้าวเนี่ยเท่ากับเราเป็นคนกำหนดราคาว่างั้นเถอะ เราก็สุขใจตรงนี้แหละเราไม่ต้องไปเดือดร้อนกับหาตลาดหาอะไร เพราะเรามีที่รองรับอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ